เฮ้ยพวกเฮ้ย เปาขับรถชนนกอ่ะ พอเห็นนกนกตกอยู่ข้างหลังเปาอ่ะนี่ข้างหลังนี่
ได้ชาย บอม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 มีมิกูซี่
เฮ้ยเปา พอเจออะไรแปลกๆอยู่ตรงนี้เฮ้ยตรงปล่องควันมันมีตัวอะไรเนี่ย นี่ครับก็เป็นภาพเจ้าเปาครับ กับเจ้าหนูคาปิบาร่าครับ
เราอยู่ที่ จี แอน จี Cafe
โอเคครับวันนี้เราอยู่กันที่ จี แอน จี Cafe Stay ราชบุรีครับไปเดี๋ยวเจ้าเปาพาไปด้านในครับผม
คาเฟ่
เออใช่ใช่คือที่นี่จะมีที่พักด้วยนะครับฝั่งนี้จะเป็นโซนที่พักนะแล้วเดี๋ยวฝั่งนี้จะเป็นโซนคาเฟ่คือเขาก็จะมีกิจกรรมให้น้องๆทำนะครับมีเรือเป็ดตรงนี้ให้อาหารปลาแล้วเดี๋ยวที่นี่เขามี mini zoo ด้วยครับ อ๋อฝั่งนี้ก็จะมีเป็นพวกรถบ้านครับ หลังนี้สวยจังหลังนี้สวยจัง โอเคครับทีนี้ครับเขามี mini zoo ด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูนี่ก็คือก้อนไข่ยักษ์ไม่ใช่ เปา ปลาอลังไข่มา โอ้ทางนู้น นี่ทางนี้
ไหน
ไปดูดิเนี่ย ใช่ไหม
ใช่เหรอ
ใช่เปล่าไปดูดิ
ไหนไม่เห็นสักตัว
เนี่ย ไม่เห็นเหรอ ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะตัวใหญ่กว่าอีกอะ นี่ครับปลาช่อนอเมซอนครับเพื่อนๆตัวใหญ่มากดูตัวนู้นยาวกว่าเจ้าเปาอีกนะ
เขาจะเลี้ยงจริงดิ เขาเลี้ยงจริงดิ
จริงดิอุ้ย ใหญ่มากเพื่อนๆ เจอปลาอลังไคมาเข้าไป
ลังคังอะไรใครเนี่ยอะไรคัง
อันนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นคาเฟ่จะอยู่ฝั่งนี้นะครับอันนี้จะเป็นโซนคาเฟ่แล้วก็จะมีหอคอยตรงข้างบนนู่น โอ้มีสนามเด็กเล่นนะครับให้น้องๆได้เล่นด้วยไปโซน mini zoo กันนะครับเพื่อนๆนี่ มีรถ เอ ที วี ด้วย ขับได้ไหมขับได้ไหม อืมนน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 น อืม คุยแล้วก็มีรถอันนี้คันนี้ด้วยนะครับ สามารถขับ ขึ้นไปได้ครับ ลองดูซิเจ้าป้าขับได้ไหม
แล้ว
อ๋อนี่มีคนซ้อนเรียบร้อยครับคนขับก็อยู่นี่ครับเข้าเกียร์สองปืนโอ้โห เปิดสวิตช์เปิดเทอร์โบ เฮ้ยกุ๊กแก๊กก๊อกแก๊กชุกชักชุกชัก
ไม่รู้ว่าปุ่มไหนเป็นปุ่มไหน
เออนั่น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  โอ้โหเบรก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  เบรกเบรก เบรก
เย้
เฮ้ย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 หัวเฮ้ย เปาขับรถชนนกอ่ะ พอเห็นนกนกตกอยู่ข้างหลังเปาอะนี่ข้างหลังนี่
บอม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 มีนิกุซินี่
<laughs> ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะตัวนี้
บอมมีนิกุซินี่
โอ้โหชื่อยากซะด้วยครับก็คือมันเป็นนกนะแล้วก็มีปืนบาซูก้าอยู่ตรงนี้ โอเคไปเจ้าเปาขับรถต่อเพื่อจะชนตัวอื่นอีกนะครับเดี๋ยวเราจะได้เก็บกลับบ้าน นี่เราก็จะมีแทมโพลินนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเลี้ยงสัตว์นะครับเป็นเลี้ยงสัตว์มีคาปิบาร่ามีซูคาต้าครับ ไหนโอเคเลี้ยงให้อาหารมันไหม เดี๋ยวคุณพ่อเอาอาหารให้ก่อนนะครับ ยี่สิบบาทนะครับขอให้หยอดตรงนี้ได้เลย
Okay.
นี่นอกจากมีคาปิบาร่านะยังมี แพะแคระปิกมี่ครับ ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปเลี้ยงคาปิบาร่าด้านในกันนะครับ <laughs> มันชูคอว่ะไปตอนนี้มันเผลอแล้วนะตอนนี้เราเข้ามาในล้าวคาปิบาร่าแล้วนะครับ คาปิบาร่าเต็มเลย นี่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 ครับเจ้าหนูคาปิบาร่าครับนะครับตอนนี้เจ้าเปาก็เตรียมตัวเลี้ยงเจ้าหนูคาปิบาร่ายักษ์ครับอันนี้ตัวใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆกินแค่นี้เฮ้ยมันมีฟันด้วย เป็นไงเจ้าคาปิบาร่าอร่อยไหม
อ้าวจะกินล่างนี้
<laughs> มันกินอันล่างครับมันกินอันล่างมันไม่ยอมกินอันที่เจ้าเปาให้โอ้ดูฟันมาดิ โอ้จะกินอีกเหรอเจ้าเปาคุณพ่อขอหน่อยตัวนี้มันบอกว่าอยากกินมั่งนี่ตัวนี้มันเนี่ยดูมันอ้าปากดิมันบอกว่าให้ฉันกินหน่อยเจ้าเปาให้ฉันกินหน่อย ได้เอาไปเลย
โอ้นี่แค่ใหญ่
งับงับงับอร่อยไหมเจ้าคาปิบาร่า ส่วนเจ้าเปาก็กำลังให้อาหารตัวนู้นตัวนู้นมันมันนิ่งมากเลยนะมันค่อยๆกินตัวนู้นก็ค่อยๆกินครับ เราไปให้อาหารแพะปิกมี่บ้างไหมเจ้าเปา
Okay.
มันอ๋อนี่อันนี้เป็นแพะปิกมี่นะครับฝั่งนี้ก็เป็นแพะอันนี้น่าจะเป็นตัวพ่อกับตัวแม่มันนะ ด้วยตัวนี้ดูเขาดิเพื่อนๆน่ารักอันนี้เต็มเลยนะครับ
ลูกมากินแต่อาหารแบบนั้น
อืม ลูกมันน่าจะกินนมแม่นั่นไงนั่นไง ไปกินนมจริงด้วยครับตัวแม่มันก็จะกินพวกใบไม้ บ่อนี้มีตัวอะไรเอ่ย อ๋อบ่อนี้ไม่มีตัวอะไรนะครับเหมือนมีน้ำตกอยู่ตรงนี้นะเพราะว่าเขาให้คาปิบาร่ามาเล่นครับ เป็นสถานที่เล่นของมันอ่ะตามเจ้าเปาไปอีกแล้ว เอ้ยคาปิบาร่ามาแล้ว <laughs> ไอตัวนี้แหละตัวที่มันชอบพูดกับพ่อครับว่าฉันขอกินหน่อยเจ้าเปา ขอมาให้ฉันกินหน่อยได้ไหม โอเคแล้วเราก็หนีไปครับ โอเคโอเคนี่ดีนะครับมีจุดนั่งพักให้ด้วยนะครับเพื่อนๆก็คือเราสามารถแบบมานั่งพักแล้วก็ รอคาปิบาร่ามาเลี้ยงตรงนี้ได้ครับ อืมนี่ครับก็เป็นภาพเจ้าเปาครับ กับเจ้าหนูคาปิบาร่าครับ นี่กำลังกินแบบเพลินๆอ่านี่ดูกวนกินนะครับ <laughs> ตัวนี้มันกินใหญ่เลยครับไม่สนใจเจ้าเปาครับ เออเออเออ <laughs> เอาแล้วตอนนี้เกิดการยื้อยุดฉุดกระชากครับระหว่างเจ้าเปากับ คาปิบาร่า มันดึงแรงมากเลยนะเพื่อนๆ อ้าว เสร็จแล้วตัวนี้ก็หลับครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่บ้านต้นไม้ครับ นี่ขึ้นไปช่องนี้นะ เดี๋ยวจะขึ้นไปบ้านต้นไม้ตรงนู้นได้นะครับ เอ้า เมื่อกี้เราลืมครับ ให้อาหารสุกาต้าครับ นี่เต่าสุกาต้าอยู่ตรงนี้เห็นไหม นู่นนะ
ทำไมตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆทางเดินไปครับ
แต่แล้วนั่น
ขึ้นไปสู่หอคอยนู้น เราจะเป็นราชาปลาสลิดให้ได้เจ้าเปา ฝั่งนี้เป็นบ้านต้นไม้นะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดู มีของเล่นอยู่ด้านในด้วยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปที่หอคอยสูงสุดก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ วิวสวยมากนะ ฟังครับไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปอยู่บนบ้านต้นไม้นะครับ นี่ยังมีรถให้ขับด้วยนะ รถให้เด็กๆขับเพียบเลย สตาร์ทติดไหม ไม่ติดครับ เฮ้ยเปา พ่อเจออะไรแปลกๆอยู่ตรงนี้ เฮ้ย ตรงปล่องควันมันมีตัวอะไรเนี่ย
ทำไมมันไม่มีหาง
เฮ้ย นี่มันมันมีอ่ะนี่มันตัวอะไรเนี่ยเจ้าเปา
จระเข้
จระเข้แตงโมเหรอ
ตัวนี้ไม่มีไม่
เออตัวนี้พ่อก็ไม่เคยเห็นนะ เป็นจระเข้แล้วก็เป็นแตงโมอยู่ข้างในครับ เพื่อนๆคนไหนรู้จักว่าเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกแล้วกันครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่บ้านต้นไม้นะครับ ไปตามเจ้าเปาไปครับ ฮึบฮึบฮึบ
ว่าเลย
อุ้ย มีรถไฟโทมัสด้วยครับเพื่อนๆ อันนี้นี่นี่ ไปครับ นี่ข้างในก็จะมีของเล่นครับ เฮ้ยมีรถคันเล็กๆนะเพียบเลยอ่ะ
อืมอุ้ย
นี่แล้วเก้าอี้นี่เก้าอี้เด็กใช่ไหมเนี่ย
อุ้ย เอ ที วี
ไหนไหนไหนอ๋อเป็นรถ เอ ที วี ครับเพื่อนๆ
โอ
เฮ้ย้อันนี้อันนี้เรื่องอะไรเนี่ย มีตุ๊กตาด้วยฮะ ก็มี ที่ทำอาหาร นี่ ส่วนรางรถไฟโทมัสเป็นรางใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวให้เจ้าเปาดูว่า
มันต้องน่าจะค่อยขยับแล้วแหละ
<laughs> ใช่ใช่พื้นที่เราอาจจะไม่พอนะครับสำหรับการต่อรางให้ครบครับมันแคบไปนิดนึง